ครั้งแรกกับทัวร์ Insight พม่า สำรวจตลาดเชิงลึกเพื่อโอกาสทางธุรกิจพิชิตใจชาวพม่า Insight เปิดมุมมองใหม่ ร่วมเดินทางเจาะพฤติกรรมผู้บริโภคกับกูรูจาก e n v i r o c e l ประเทศไทย บริษัทวิจัยด้านพฤติกรรมผู้บริโภคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เจ้าแรกที่ศึกษาและวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคและตลาดค้าปลีกในพม่า Inspire บุกอาณาจักรสื่อยักษ์ใหญ่ในพม่า
ဆက်သွယ်သွားလာ ရေး
เจ้าของช่องโทรทัศน์ยอดนิยมอย่าง
ဖွင့် လှစ်လိုက်ပြီး အမေရိကန်
ပရိသတ် အချက်ခံနိုင်
MRTV4 และ Channel 7 เยี่ยมชม
ကျေးရွာ ပေါင်း
พร้อมเรียนรู้เทรนด์การบริโภคสื่อของชาวพม่า
ပုံနည်း များကို တဆု
Invest เจาะลึกกลยุทธ์พิชิตใจชาวพม่า กับคุณเกรียงไกร กาญจนโภคิน เจ้าของบริษัทอีเวนต์อันดับ 7 ของโลก ผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมด้านอีเวนต์ในพม่าได้สำเร็จก่อนใคร In Trend กับสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของพม่า เดินทางวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ เพียง 30 ท่านเท่านั้น สำรองที่นั่งได้ที่โทร 0 2 2 2 9 2 2 2 2 ต่อ 3435 และต่อ 3433 จัดโดย Index Creative Village และ Money Channel